สวัสดีค่ะ มาพบกับ Marketing Review กันอีกเช่นเคยนะคะ กิฟเชื่อว่าหลายคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะ ต้องเคยมีอาการแบบสงสัยในตัวเองบ้างแล้วแหละว่าตัวเราเองอ่ะเป็นบุคคลที่ผิวแพ้ง่ายหรือเปล่าใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายจริงๆอ่ะเราจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไร ซึ่งวันนี้นะคะกิฟมีข้อมูลดีๆมาฝากค่ะก่อนจะไปฟังกันนะคะ รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนค่ะ หากกดเรียบร้อยแล้วไปฟังกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักคำว่าผิวบอบบางแพ้ง่ายคืออะไรกันก่อนค่ะสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ ก็คือผิวที่มีอาการระคายเคืองจากสิ่งภายนอกได้ง่ายนั่นเองค่ะ ซึ่งอาการที่พบนะคะ ก็จะมีสภาพผิวที่มักแห้งกร้านลอกเป็นขุยนะคะ แล้วก็มักจะมีอาการแดงอาการคันได้ง่าย ๆนะคะ เมื่อผิวของเราไปสัมผัสผลิตภัณฑ์ใด ๆ ก็ตามค่ะคือเราก็จะมีอาการแพ้เมื่อเราเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ หรือการสวมใส่เสื้อผ้าบางชนิดนะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่มีส่วนผสมของน้ำหอม เครื่องสำอาง ครีมบำรุงผิว รวมไปถึงครีมกันแดด ซึ่งระดับการแพ้นะคะ ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลค่ะ แล้วใครที่จะมีโอกาสผิวบอบบางแพ้ง่ายบ้าง คนที่มีโอกาสเป็นผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีโรคอาการภูมิแพ้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้อากาศหรือภูมิแพ้อาหารก็ตามนะคะ รวมไปถึงบุคคลวัยทำงาน เพราะว่าบุคคลที่ทำงานเนี่ยเขาอาจจะเคยได้รับสารเคมีสะสมมาเป็นระยะเวลานานจากผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะ กับผิวแล้วก็เครื่องสำอางต่างๆ ตั้งแต่เรายังเป็นวัยรุ่นเลย จนถึงปัจจุบันนะคะ และถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองอ่ะเป็นผิวบอบบางแพ้ง่ายไหมนะคะ ก็เบื้องต้นเช็คตัวเองง่ายๆเลยค่ะ หนึ่ง สังเกตได้จากผิวค่ะ ผิวของเราจะรู้สึกแห้งกร้านมากๆ แล้วก็สูญเสียความชุ่มชื้นแบบสุดๆเลยค่ะ สอง นะคะ สังเกตตัวเองง่ายๆเลยค่ะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบมีสิวขึ้นง่าย สิวขึ้นบ่อยแล้วก็สิวเห่อะค่ะ สาม นะคะ คือเราจะชอบมีอาการคันตามจุดต่างๆค่ะ ผิวของเรานะคะจะแห้งตกสะเก็ด ยิ่งเกาก็ยิ่งลามค่ะ ลักษณะนี้นะคะ นอกจากจะเป็นผิวแพ้ง่ายแล้วอ่ะ ยังอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เป็นโรคผื่นแพ้กรรมพันธุ์ด้วยค่ะ ซึ่งหากแพ้มากๆไม่ไหวจริงๆนะคะ ก็แนะนำไปปรึกษาแพทย์ที่คลินิกได้เลยค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ กิฟเชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ผิวแพ้ง่ายอ่ะ แตกต่างจากภูมิแพ้ยังไง ฟังดูแล้วก็เหมือนจะคล้ายๆกันนะคะ บุคคลที่เป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็คือจะมีอาการแดง คัน ระคายเคืองเมื่อเราสัมผัสกับ ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่ก่อให้เกิดการแพ้การระคายเคืองค่ะ โดยคนที่เป็นผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ เพราะว่าอาการภูมิแพ้นะคะ เกิดจากระบบร่างกาย สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้านสิ่งแปลกปลอมจากภายนอก มักแสดงออกมาในรูปแบบอาการแพ้ต่างๆ เช่น น้ำมูกไหล ไอจาม หรือมีผื่นขึ้น ซึ่งอาการคันหรือระคายเคืองผิวจากผลิตภัณฑ์อะไม่ได้เป็นอาการภูมิแพ้เสมอไปค่ะ ซึ่งตรงนี้ต้องสังเกตความแตกต่างให้ดีนะคะว่าเฮ้ยเราเป็นคนผิวบอบบางแพ้ง่ายหรือเป็นโรคภูมิแพ้หรือเปล่านะคะ อย่างเช่นเราใช้ครีมกันแดดตัวหนึ่งนะคะ ในหน้าหนาว พอใช้ไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันระคายเคืองจังเลยเหมือนจะแพ้นะคะ แต่พอเรานำครีมกันแดดตัวนี้ไปใช้ในหน้าร้อนหรือหน้าฝน หรืออุณหภูมิอื่นๆปกตินะคะ ที่ไม่ใช่หน้าหนาวอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ใช้ได้ปกตินี่เราก็ไม่ได้รู้สึกระคายเคืองนะคะ แบบนี้นะคะเราไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้หรือว่าเราแพ้ครีมกันแดดตัวนั้นนะ แต่เป็นเพราะว่าผิวหนังของเราอะค่ะมีความชุ่มชื้นที่แตกต่างกันในแต่ละฤดูกาลนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะหากเราอยากใช้ครีมกันแดดในช่วงฤดูหนาวนะคะ เราก็เติมพวก moisturizing หรือครีม หรือเซรั่มหรือแอมพูที่เติมความชุ่มชื้นให้ใบหน้าเพิ่มเติมเข้าไปแค่นี้เองค่ะ เราก็สามารถใช้ครีมกันแดดตัวนั้นได้แบบสบายๆแล้วค่ะ และหากเกิดว่าเราเช็คตัวเองแล้วว่าเราเป็นบุคคลที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายจริงๆนะคะ เราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อย่างไรดี ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าไม่มีผลิตภัณฑ์ใดๆในโลกนี้นะคะ ที่จะเหมาะสำหรับทุกคน ทุกคนใช้ได้โดยไม่แพ้นะคะ ไม่มีนะคะ ผลิตภัณฑ์สูตรอ่อนโยนบางชนิดนะคะ ที่คนผิวแพ้ง่ายคนอื่นใช้ได้แล้วไม่แพ้ แต่ถ้าเราใช้อะเราอาจจะเกิดการแพ้ได้ ฉะนั้นนะคะ หลักสำคัญในการเลือกผลิตภัณฑ์ดูแลผิวก็คือว่าให้ทดลองด้วยตัวเองนะคะ โดยอาจจะทดลองกับผิวบริเวณท้องแขนหรือใต้คางดูก่อนค่ะ ว่ามีอาการระคายเคืองไหม อาการแพ้บ้างไหมนะคะ หากไม่มีก็สามารถใช้กับผิวหน้าของเราได้แบบสบายๆเลยค่ะหรือง่ายๆเลยนะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีการทดสอบการแพ้การระคายเคืองจากแพทย์ผิวหนังแล้วค่ะ ก็คือสังเกตข้อความได้ง่ายเลยนะคะว่า Dermatological Tested ค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆ แล้วกิฟก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายมากนะคะ เวลาเลือกผลิตภัณฑ์ก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ไม่เลือกผลิตภัณฑ์ที่จะชะล้างไขมันนะคะ หากมีการชะล้างไขมันตามธรรมชาติของผิวแล้วนะคะ หรือว่าเรามีการขัดเซลล์ผิวเก่าเพื่อให้ผิวเก่าออกไปอ่ะ หมายถึงว่าเราอ่ะจะขัดเอาเกราะป้องกันผิวบางส่วนออกไปด้วยค่ะ ทำให้ผิวของเราแห้งกว่าเดิมแล้วก็แพ้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองค่ะ และอีกข้อที่เราสังเกตได้ง่ายๆจากฉลากผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือว่าเขาจะเขียนว่าไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีสาร เอส แอล เอส นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ มั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์นั้นค่อนข้างอ่อนโยน และคนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ Creambuilding เองนะคะ ก็มีมากมายหลากหลายสูตรเลยค่ะที่ อาร์ แอนด์ ดี นะคะ เขาวิจัยแล้วก็พัฒนาสูตรขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับคนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะ และมีอยู่หนึ่งตัวนะคะที่กิฟทดลองใช้ด้วยตัวเองแล้ว และอยากจะเชียร์ให้ทำแบรนด์ค่ะ นั่นก็คือ Organic Hydrating Ampoule ค่ะ ซึ่งแอมพูตัวนี้นะคะ เป็นแอมพูที่สามารถ boost ผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถปลอบประโลมผิวได้ดีอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากมีผิวสุขภาพดี ผิวแข็งแรงก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ และกิฟก็คิดว่าหากลูกค้าทำแบรนด์ Organic Hydrating Ampoule ตัวนี้ไปแล้วนะคะ รับรองว่าลูกค้าใช้ดีแล้วก็ติดใจกลับมาซื้อซ้ำทุกรายแน่นอนค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจทำแบรนด์ Organic Hydrating Ampoule ตัวนี้นะคะ กิฟก็มีคลิปวิดีโอที่แนะนำผลิตภัณฑ์รวมถึงสารสกัดที่อยู่ในตัวนี้ไว้ในคลิปนี้ค่ะ แล้วอย่าลืมไปหาดูกันด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะ สนใจที่จะทำแบรนด์ผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายก็สามารถแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอคำปรึกษาแนะนำจากที่ปรึกษาการขายได้เลยค่ะ หรือใครอยากเข้ามาพูดคุยกันแบบตัวต่อตัวมาดูสินค้าจริง มา test มาทดลองสินค้าจริงก็เข้ามาได้ที่บริษัท Creambuilding เลยนะคะ ออฟฟิศของเรานะคะอยู่แถวเลียบทางด่วนรามอินทราหากใครอยู่ภาคเหนือก็สามารถเข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้ที่สาขาพิษณุโลกค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ อยากทำแบรนด์ให้แตกต่าง มีสูตรเฉพาะเป็นของตัวเองที่ไม่ซ้ำกับใครนะคะ กิฟก็แนะนำบริการแบบ one stop solution เลยค่ะ เป็นบริการที่ให้ได้มากกว่า one stop service ค่ะ เราจะดูแลลูกค้าตั้งแต่คิดค้นพัฒนาสูตรให้แตกต่าง เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดนะคะ โดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาทุกด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของแบรนด์ การตลาด การวางจำหน่าย การจัดระบบตัวแทนขายนะคะ ดูแลไปจนลูกค้าประสบความสำเร็จเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันเลยละค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจะจากกันเหมือนเดิมเลยฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ